ข้างขวาที่เป็นหนักเนี่ยเบาไปเลย
เออ แล้วไม่ปวดหัวนะ
ไม่ปวด
เออได้ยันเช้า
นอนตะแคงไม่เคยได้มา หลายเดือนมากเกือบปีอ่ะหนูก็นอนตะแคงได้ หมอนไม่ต้องเลือกใบไหนก็ได้ ปกติหนูจะมีหมอนแบบเจ็ดแปดใบอ่ะ
อ่าแล้ววันนี้ปกติไม่ชอบฝังเข็มฝังเข็มแล้วนะปวดหัว
ใช่ค่ะหนูปวดหัวมากเลยคุณหมอตอนที่ฝังเข็มที่อื่นหนูก็ซื้อคอร์สเหมือนกัน
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ครอบแก้ว
อ๋อแล้วก็ไปแล้วก็ปวดหัวก็ยังไปอยู่
ไปเพราะว่าหนูซื้อคอร์สแล้ว
อ๋อ
ตอนล่าสุดนี้คือหนูปวดหัวอาเจียนไปหาหมอหมอก็นึกว่าแบบพวกคล้ายๆพวกเส้นเลือดในสมองความดันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่าต้องไปสแกนสมอง
ดี ไปท อ๋อไปซีทีเลย
หนูไปสแกนแล้วผลออกมามันก็ไม่มีอะไร ก็เริ่มท้อทีนี้บอกว่าแล้วเราต้องเป็นอย่างนี้ตลอดหรอแล้วชีวิตต้องมาแบบ ถึงเวลาเจ็บไม่กายภาพถึงเวลาเจ็บก็ไปนวด มันก็วนอยู่ตรงเนี้ย
อ่าแล้ววันนี้ฝังไปเป็นยังไง
ดีขึ้นเยอะ
อันนี้เข็มเดียวด้วยนะยังไม่ได้ฝังอันนี้แค่ sample
ข้างนี้จะหนัก
เออข้างนึงเบาไปเลยเนาะเห็นเป้า
ข้างขวาที่เป็นหนักเนี่ยเบาไปเลย
เออ แล้วไม่ปวดหัวนะ
ไม่ปวด
เออโล่งเนาะดีใจยัง
ดีใจมาก
หัวเราะ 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 ในส่งกำลังใจให้คนที่เครียดเหมือนเราหน่อยสิ
อยากจะให้มาลองลองสั่งยาคุณหมอไปทานดูแต่ถ้าอยากหายลึกกว่านั้นก็ให้มาพบคุณหมอค่ะ
ใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราไม่เครียดแล้วนะเราไม่เครียดแล้วใช่ไหมเออแล้วไอ้คนที่เขากำลังเครียดอยู่จะบอกอะไรเขา
หายเลยค่ะใช่ ใช่ ก็คืออย่าท้อ
เออ
มันมีทางรักษาอยู่ที่ว่าเราจะรักษาถูกทางหรือเปล่า
เออนั่นแหละ เออนั่นแหละขอบคุณครับ